สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีเก่าแล้วนะครับ และรายการของเราบอกได้เช่นเดียวกันว่า อะไรที่มันเป็นอะไรที่มันพิเศษพิเศษ เราก็ต้องจัดรายการที่เป็นพิเศษพิเศษให้กับแฟนๆรายการที่ติดตามมาตลอดทั้งปีกันเลยทีเดียวเลยนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ภาพลักษณ์ใหม่เป็นสิ่งสำคัญมากทีเดียวเลยท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำทุ่งบัวชมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ผู้โชคดีของเรานะครับ ได้อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ท่านผู้ชมไม่ได้อยู่ไกลเลย สำหรับผู้โชคดีของเรานะฮะได้ข่าวมาว่า เธอเป็นคนที่ขาดความมั่นใจมาก อยากสวย แต่เธอมีความรู้สึกว่าอยู่บ้าน เธอก็เขียนคิ้วแต่งหน้าแต่งตัว แต่แต่งแล้วดูคนเดียวท่านผู้ชมไม่กล้าออกนอกบ้านนะครับ แต่ว่าอย่างไรเนี่ยเรามาทำความรู้จักกันกับเธอเลยดีกว่าครับ ว่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง เป็นใครมาจากไหนทำไมถึงเป็นอย่างนี้ อยากสวย แต่ทำไมถึงไม่กล้าออกไปให้คนเห็นได้นะครับ ไปดูด้วยกันเลยครับ
วันนี้รายการสวยหล่อ Perfect จะมาตามหาผู้ที่โชคดีที่จะมาร่วมกิจกรรม Make over เปลี่ยนคนเก่าให้เป็นคนใหม่กันที่ร้านข้าวแกงบ้านสวนสองนะคะ เพราะทราบมาว่าผู้โชคดีของเราขายกระเพาะปลาอยู่ที่นี่นั่นเอง คุณยุเธออายุเพียง 35 ปีนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนไม่กล้าแต่งตัว และก็ขาดความมั่นใจในตัวเอง เลยทำให้เพื่อนๆต่างก็เรียกเธอว่ายายยุ เอ๊ะ แล้วปกติคุณยุเขาเป็นคนแต่งตัวยังไงล่ะคะเนี่ย ถึงได้กลายเป็นยายตั้งแต่อายุแค่ 35 อย่างนี้ต้องไปขอเปิดตู้เสื้อผ้าของคุณยุสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ปกติทุกวันก็ไปทำงานก็ เสื้อยืด อย่างนี้ ปกติเลย ชีวิตประจำวันเสื้อยืดกางเกงขาสั้นมั่ง แล้วก็ที่แน่ๆก็คือยีน <laughs> เสื้อยืดกางเกงยีน ชุดสวยๆหนูก็มีอยู่แค่3ชุด คือ นี่ค่ะ เนี่ย 1 2 3 เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงค่ะ ส่วนรองเท้าที่ใส่ประจำก็คือนี่ คู่นี้ แต่ถ้าเที่ยวเลยก็คือนี่ <laughs> กางเกงยีนเสื้อยืดไปงานนิดหน่อย แต่ไม่ค่อยใส่ คือคู่นี้
เพราะว่าเป็นคนง่ายๆทะมัดทะแมงแล้วก็ขาดความมั่นใจอย่างนี้นี่เอง คุณยุก็เลยไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวค่ะ ว่าแต่เพื่อนๆคุณยุล่ะคะจะว่ายังไงบ้าง อยากจะเห็นเพื่อนคนนี้สวยขึ้นกันหรือเปล่า
ก็เขาไม่ค่อยแต่งตัว เขาไม่ค่อยแต่งตัว ก็อย่างที่เห็นนะขับรถมอไซค์วิ่งไปวิ่งมาหมวกก็ไม่ใส่ คือสบายสบายเขา ทาแป้งหน่อยนึงทาปากนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เขียนคิ้วไม่แต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนสวยนะ ถ้าเกิดว่าได้เห็นเขาแต่งตัวเปลี่ยนแปลงบ้าง เขาน่าจะเป็นคนสวยเลยแหละ
ไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวไปไหนก็แบบ ยังไงก็ได้ มีทาแป้งนิดหน่อยทาปากนิดหน่อย ไม่แต่งหน้ามากมาย อยากเห็นเขาก็แต่งตัวสวยๆอย่างนั้นแหละ <chuckles> จะดูที่ว่าเขาจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนแปลงเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ปกติทุกวันนะคะก็เสื้อยืดกางเกงยีนหรือไม่ก็กางเกงขาสั้นเสื้อยืดถ้าอยู่บ้านปกตินะคะ ไปเที่ยวก็เป็นเสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดาอย่างเงี้ยแหละค่ะไม่ได้แต่งหน้าอะไรต่างๆมากมาย ผมก็มัดปกติรวบธรรมดาเจอบางทีก็ขมวด
ขมวดยุ่งๆสบายสบาย
เหมือนใช้ชีวิตปกติ ขมวดขึ้นไปอยากเห็นแต่งหน้าที่แบบว่าเปลี่ยนบุคลิกไปเลยอะค่ะ จากคนที่เป็นแบบเนี้ยอยากให้แบบดูว่า
ปัดแก้มนิดนึงทาปากหน่อยนึง
แบบถ้าเขากรีดตา นี่เขาไม่ใช่กรีดตาถ้ากรีดตา
กีตาร์หน่อยนึง
อ่า ตาอะไรเงี้ยใช่ เขาจะดูแบบออกงานกลางคืนแล้วจะเป็นยังไง รูปหน้าเขาสวย แต่เขาเป็นคนไม่แต่งตัว แต่ถ้าดูเด่นถ้าพี่คิดก็คือจมูกกับปากที่เรียกว่าอายุคือ
จมูก
ไปไกลแล้วอ่ะอายุอ่ะแก่แล้วอายุจริงอะไรประมาณเนี้ยเพราะด้วยความที่ไม่แต่งหน้า
แก่แล้วแก่แล้ว
เอาละค่ะ ได้ยินอย่างนี้แล้วนะคะ เรามาตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนยายยุให้เป็นน้องยุกันได้หรือเปล่า
เดี๋ยวคอยดูนะ จะสวยมาให้ดู
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ ได้ไปรู้จักตัวตนของเธอกันแล้วนะครับ ผมเชื่อเลยนะครับผู้หญิงไทยอีกจำนวนไม่น้อยทีเดียวเลย ที่มีความรู้สึกเช่นเดียวกับเธอนะครับ อยากสวยแต่ไม่รู้จะสวยยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรายการสวยหล่อ Perfect ไม่ต้องรอชาติหน้า ช่วยให้คุณได้สวยได้อย่างสมบูรณ์แบบ สวยได้อย่าง Perfect แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยให้เธอมีกำลังใจ มีพลังใจ มีแรงที่อยากจะลุกขึ้นมาสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบิวเธอครับท่านผู้ชม บิวเธอ ดึงจาก inner ออกมา ดึงมันออกมานะครับ เพื่อให้เธอได้สวยสมบูรณ์แบบสวย perfect กันแน่นอน เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ อุ้ย ท่านผู้ชมผมเที่ยวจนเพลินเลย ลืมไปว่านัดกับแขก ของรายการของเราไว้แถวนี้แต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวผม จะไปหาเขาถึงบ้านกันเลยทีเดียวเขาบอกไว้ว่าบ้านอยู่ใกล้ๆกับตลาดน้ำทุ่งบัวชมแห่งนี้นี่เองนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับ คุณยุสวัสดีคร
อาจารย์สวัสัดีค่ะ
บรอนานไหมขอโทษนะครั
<chuckles>
บ
รอนานมากเลยอาจารย์อยากสวย <chuckles> ตัวจริง
รอนานมากเลยโอ้โห ขอกอดทีขอกอดที
ตัวจริงไม่เหมือนในทีวีเลยอาจารย์ <chuckles>
เหรอไม่เหมือนในทีวีแสดงว่าดีกว่าหรือว่าดีน้อยกว่าโอ้โห
ดีกว่ามากเลยค่ะ <chuckles>
พูดอย่างนี้เดี๋ยวต้องให้รางวัลหนักๆไปเลยดีกว่านะครับทำไมถึงไม่ยอมแต่งตัวหรือว่าไม่มีความมั่นใจครับ
มัน ไม่มีความมั่นใจมากกว่าค่ะอาจารย์
ทำไมอ่ะทั้ง
คือลงความเห็นแล้วคือเพื่อนๆก็บอกคงไม่มีความมั่นใจ
เหรอ เป็นความเชื่อหรือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นปลูกฝังเรามีคำพูดอะไรที่โดนมา
ก็แต่เด็กๆ <chuckles> เพื่อนผู้ชายล้อไม่ก็เลยไม่กล้าแต่ง
เหรอ ทำไมอ่ะเขาล้อว่า
แต่คือเหมือนใส่กางเกงขาสั้นแต่ก่อนก็ไม่ค่อยใส่กางเกงขาสั้นเลย
อืม
พอใส่แล้วผู้ชายมันก็ล้อเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ยตามภาษาเด็ก
อ๋อ อ๋อแต่จริงๆแล้วสวยนะผมดูนะหนึ่งละลักษณะของรูปหน้าของคุณยุเนี่ยนะครับรูปหน้าสวยนะครับคิ้วสวยได้รับการแต่งนิดนึงตาสวยนะครับโครงหน้าเครื่องหน้าทุกอย่างดีหมดเลย
ก็เลยฝัง โอ้ยอาจารย์ขอบคุณค่ะ
นะครับนี่ก็คือ ครับผมอันนี้จริงๆเป็นเพราะบอกได้เลยว่าสิ่งสำคัญเลยบนโลกใบนี้นะครับ สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดก็คือตัวเรา คุณยุต้องปรับตรงนี้ก่อนเรากำลังจะ
ค่ะ
ปีใหม่แล้วเราต้องปรับปรุงในเรื่องของความคิดใหม่ๆของเราปรับปรุงภาพลักษณ์ใหม่ๆของเรานะครับ
ค่ะอาจารย์ <chuckles> เชิญเข้าในบ้านก่อนค่ะอาจารย์
ครับ ได้ครับโอ้โห
ค่ะ <chuckles> พี่ๆเพื่อนๆ
บ้านน่าอยู่ดีนะครับ คุณยุครับถามจริงๆตอนนี้เราอยู่กันสองคนละเปิดใจกันได้ไหมว่าทำไมถึงขาดความมั่นใจขนาดอย่างเงี้ยทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะในสายตาผมนะเขาเรียกเป็นผู้ให้คำปรึกษาการมีภาพลักษณ์ที่ดีเนี่ยนะครับจากสายตาผมเนี่ย คุณยุค่อนข้างจะ perfect มากทีเดียวเลย อะไรที่เป็นสาเหตุทำให้เราขาดความมั่นใจไป
ก็คือไปกับเพื่อนฝูงเนี่ยเอาตัวอย่างคือไปกับเพื่อนฝูง
ครับ
ไปเจอคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับเราอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โฮ มึงอะ50แล้ว
โอ้
คือหมายถึงเปรียบเทียบ
ตัวเราอะฮะ
ชอบเปรียบเทียบว่าเนี่ยเราอย่างเงี้ย
ครับ
เราอายุอย่างเงี้ย
คนอื่นเนี่ยไม่ได้เป็นปัจจัยเลยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันอยู่ในใจของคุณยุเองจุดหลักเลยที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่อยากแต่งตัวอีกแล้วคือเรื่องอะไรครับเรื่องของรูปร่างหรือว่าหน้าตาหรือทรงผม
มองตัวเองก็คือรูปร่างค่ะอาจารย์ว่าตัวเองอ้วน
รูปร่าง อืม
อ้วน
ทีนี้ผมวิเคราะห์ให้ก่อน รูปร่างของคุณยุ ไม่ใช่เป็นคนอ้วนแต่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีรูปร่างเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่รูปร่างใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นการแต่งกายอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้เป็นคุณยุคนเดียวทั่วโลกเนี่ยมีผู้หญิงที่มีรูปร่างลักษณะแบบเนี้ยมีเยอะมากแต่เขาก็ดูดีได้ ถูกไหมครับเพราะว่าคือกระดูกของเราอะโบนไงฮะโบนของเราเนี่ยกระดูกของเราเนี่ยเป็นคนที่มีกระดูกใหญ่คุณยุคล้ายพ่อไหม
ค่ะ พ่อแม่ตัวใหญ่หมดเลย
ใช่นี่ไง
แต่เป็นชาวไร่ชาวนาเนาะอาจารย์ก็เลยไม่ค่อยเท่าไร
ใช่นี่ไงครับเพราะว่าเราเองเราได้รับถ่ายทอดจากเป็นกรรมพันธุ์ออกมาคือเป็นกระดูกใหญ่เราก็ได้รับในสิ่งที่เป็นกระดูกใหญ่เพื่อความแข็งแรงของร่างกายของเราทีนี้เรื่องของการแต่งกายเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย นะครับมันไม่ได้ยากเลย บอกได้เลยว่าคุณยุเองเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเองให้ดูดีขึ้นมาตามแบบฉบับของตัวเองได้ง่ายมาก ไม่เป็นสิ่งที่ใหญ่เลยแต่ว่าจุดหนึ่ง นะครับ ผม ทีมงานรายการเราทุกคน
จ้ะ
มาด้วยความรัก นะครับมาด้วยความรักจริงๆ รักที่จะให้สิ่งที่ดีกับคุณยุเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยและ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ <chuckles>
ขอบคุณครับและก็ตรงจุดนี้คุณยุครับ นะครับเราเองนะฮะเราตั้งใจสูงมากและอยากให้คุณยุเนี่ยได้เก็บรักษาความเป็นตัวตนของตัวคุณยุเองไว้ต่อไปในอนาคตนานๆนะครับทำความเข้าใจตัวเองก่อน ถ้าเมื่อไหร่คุณยุรักตัวเองได้
ค่ะ
เป็นอย่างที่เรารูปร่างใหญ่อย่างเงี้ยคนรูปร่างใหญ่ก็สวยได้ ผมบอกเลยนะฮะผมและทีมงานรายการสวยหล่อ Perfect ไม่ต้องรอชาติหน้าเราเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนคุณยุ แต่เราจะปรับคุณยุ นะครับสิ่งที่คุณยุมีคุณยุเป็นแต่เราปรับให้มันดีขึ้นเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ มีความรู้สึกยังไงครับอยากคุยกับผมไหมผมอยากพูดคุยกันก่อนตั้งแต่เบื้องต้นตอนนี้
คืออันเดียวเลยก็คืออยากสวย
อืม
อยากเหมือนคนอื่นเขาแต่งหน้าทาปากอะไรแต่ไม่แป๊ด
อืม
เคยอาจารย์อยู่ห้องก็เคยแบบ แต่งดูลองเขียนดิ
ครับ
อะไอ้กรีดตาเห็นเขากรีดก็เออสวยดีเว้ย
อืม
ซื้อมา
ครับ
กรีดเลอะ ก็คือลบแล้วก็นี่ค่ะหน้าเนี้ย
อืม ครับ ครับ
ออกบ้าน
ก็กลับมาเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะจริงๆแล้วปัญหาที่มันเลอะเนื่องจากว่าคุณยุยังไม่รู้จักในเรื่องของโครงสร้างของใบหน้าตัวเองคุณยุเป็นคนที่คิ้วสวยจมูกสวยปากสวยแต่คุณยุมีจุดเล็กหนึ่งนิดน้อยเล็กน้อยเท่านั้นที่จะต้องปรับก็คือตาสองชั้นหลบในหนังตาอูมเพราะฉะนั้นการที่จะไปเหมือนคนอื่นเขาทำเหมือนคนอื่นเขาเราทำไม่ได้แต่เรามีวิธีที่จะทำให้ ดูดีกว่าคนอื่นเขาได้
จริงเหรอคะอาจารย์
นะครับ จริงอ้าวบอกแล้วไงว่าเรามาเนี่ยคือมาด้วยความรักจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคุณยุ
<laughs> ค่ะ
ในครั้งนี้และก้าวต่อไปด้วยนะครับพร้อมไหม
ค่ะอาจารย์ พร้อมค่ะ
แน่ใจ
<chuckles> แน่ใจมากเลยค่ะรอมานานแล้วสู้ค่ะ
สู้ สู้นะครับ